ผู้ชายเนี่ย toxic มาก ชอบมาด่าเราให้เราเจ็บใจแก้ไขยังไงดีคะ ต้องเลิกไหมคะ ไม่มีใครเลยค่ะช่วงนี้ คุณจำไว้นะครับ ถ้าคุณเริ่มจากการมี mindset เป็น loser คือเริ่มจากการมี mindset เป็นคนแพ้หนึ่งครับ คือเป็นคนแพ้ มองว่าไม่มีใคร ไม่มีใครเลยช่วงนี้ มันหมายความว่าอะไรครับ มันหมายความว่าโอ้ยชีวิตนี่มันโหยหาความรัก ชีวิตขาดความรัก ชีวิตขาดผู้ชาย ชีวิตขาดคนมาเติมเต็ม ถ้าคุณคิดมาจากจุดนี้ อย่าหวังว่ามันจะมีความสุขในชีวิตนี้ครับ mindset ที่ถูกต้องเลยครับ ความ happy ในชีวิตครับ ใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ฉันสามารถผลิตความสุขได้ด้วยตัวของฉันเอง จะมีใครหรือไม่มีใครบนโลกใบนี้ฉันไม่ได้สนใจ ทำไมไอตอนที่ไม่มีแฟนคุณอยู่มาได้อะ แต่วันนี้พอมันจะออกไปคุณกลับอยู่ไม่ได้ และไอ้ที่ผ่านมาคุณอยู่มาได้ยังไงอะ ฉะนั้นเนี่ย mindset ที่ถูกต้องคือเราเนี่ยต้องมีความสุขครับ ได้ด้วยตัวเองใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ไม่ต้องมีใครบนโลกใบนี้มารับผิดชอบความสุขของฉัน ฉันรับผิดชอบความสุขของฉันเอง แต่คนคนหนึ่งที่จะเดินเข้ามาในชีวิต ฉันนับว่ามันเป็นกำไร ถ้าคุณจะอยู่ก็ขอบใจ ถ้าคุณจะไปก็ขอบคุณครับ และในกรณีที่เออถามว่าเนี่ย แล้วเขา toxic มากๆอ่ะ ชอบด่าให้เราเจ็บปวดใจเนี่ย หนูต้องทนไหม คุณไม่ต้องทนครับ แต่ถ้าคุณอยากที่จะจัดการหรือแก้แค้น หรือทำให้คนมันเห็นคุณค่า คุณก็ต้องต้องเริ่ม process ตรงนี้ก่อนครับ หนึ่ง เอา mindset ให้ถูกก่อน เขาเป็นเพียงแค่ของแถมหรือรางวัลชีวิต ไม่ได้มีคุณค่าอะไรเยอะแยะมากมาย มันไม่ได้มีคุณค่ามากมาย มันมีหูเรามีหู มันมีตาเรามีตา มันมีปากเรามีปาก มันมีหัวใจเรามีหัวใจ คนเท่ากันไม่มีใครเหนือกว่าใครครับ คุณจะต้องทำให้เขาเห็นคุณค่าครับ สองจุดหนึ่ง ครับ คุณต้องกล้าตัด คุณต้องกล้าเดินออก คุณจะต้องกล้าเคารพสิทธิความเป็นมนุษย์ของตัวเอง คุณต้องกล้าเคารพศักดิ์ศรี คุณต้องกล้าเคารพเกียรติยศของตัวเอง ไม่ใช่ยอมให้เขาทำยังไงก็ได้ เพียงเพราะกลัวว่าชีวิตนี้จะไม่มีผู้ชาย ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรัก ราคาเต็มของคอร์สนี้เนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งแอดมินได้ที่ ไลน์ แอดได้เลยครับ